ผม ที่คนที่หนึ่งนะครับ
ชุดค่ะ ยู บี
หนึ่ง ยู บี นะครับ
ค่ะ
สาม
สาม ยู บี
อ่าสาม ยู บี
ครับผม
ตุ๊ตามันพอจะจัดอย่างได้ก่อน
หนึ่งพันบาทนะครับ
จ่ายเลยไหมชำระเลยไหม
หนานี้วะ
ไม่ครับ
เพิ่นสิเอาเบอร์นี้เลย
เอ
ซื้อของมาก่อนครับ
พี่ พอจะจัดอย่างได้วะ
เลขที่หนึ่งครับ พี่อะไรนะครับ
ชื่อเจเจค่ะ
เออ
เอ
พอจะจัดอะไรได้ก่อนไหม
อะไรนะครับ
เจเจค่ะ
จะได้เขียนชื่อแล้วก็ของกอง
ได้ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอต่อคิวหน่อยนะครับ พี่
เอ
พี่เอพี่เอนะครับ
หรือว่ารอยูวีหมดเลยรอยู
อาอะไรนะครับ
ยู บี สาม
ครับ ยู บี สามชุดเป็นเก้ากล่องนะครับ เป็นสามพันบาทนะครับ
ค่ะ
สามพันบาทจดตามด้วยครับ
ดอย
พี่อ้อยนะครับ
พี่ชื่อสองเอ
มาเยอะไหม
สองสามพี่อ้อย
นะคะ
พี่
เป็นหกกล่องนะครับสองพันบาทสองยู สองพันบาท
อะไรบอก อย่าไว้สิ
ยูหกยู บี ครับ
ไม่มี
ของพี่
ของพี่ตั้งนานแล้วอะไรนะครับ พี่
พี่นวลค่ะ
พี่นวล
ค่ะ
พี่อะไรครับ
สี่
ตั้งแต่
พี่พี่นวลนะครับ อันที่สี่
ครับผม
ค่ะ
เอาพี่ก่อนแล้วพี่เดี๋ยวลูกพี่
พี่นวลเอาอะไรนะครับ
ยูบีไงคะที่พี่สั่งไว้
หาย
เท่าไหร่ครับ
กับไอ้ไฟเบอร์อะ เอา สามเอ้ย
ยู บี
มันมันสองชุดอะ
สองชุดหกกล่องใช่ไหมครับสองพันบาท
ค่ะ
ครับหกยู แล้วก็
ไฟเบอร์พี่สั่งไว้แล้ว
ไฟเบอร์สั่งไว้แล้ว โอเคครับ ได้ได้ครับ โอเคครับ พี่นวล
พี่เอาพี่ก่อนหน่อยลูกพี่จะหายแล้ว
พี่นวลสองพัน
ลูกพี่จะหายแล้วตอนเนี้ย
ได้ครับ
เอาเอาลินลิน
พี่ลินเดี๋ยวนะครับพี่ลินเดี๋ยวนะครับขอขอพี่
ลินค่ะ เอายู บีสามกล่อง
พี่ลิน
พี่พี่ลิน
แล้วก็เอาไฟเบอร์
แป๊บนึงนะครับ
ไฟเบอร์นี่มันขายยังไงนะ
สี่ห้าไฟเบอร์สามกล่องหกร้อยครับ
เอาสามกล่อง
พี่เอาเอาอะไรบ้างนะครับเมื่อกี้โทษที
ยู บี สามกล่องแล้วก็ไฟเบอร์
สามยูหนึ่งพันบาท
ค่ะ
แล้วก็